หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะขามป้อมลงไปนะคะ ประมาณ ขนาดความจุขวดก็คือ 75-80% ของขวดนะคะ การดองนะคะเราจะเลือกนะคะ น้ำที่ใช้ดองก็จะเป็น สุรานะคะ เหล้าโรงนะคะ 40% นะคะ หรือว่าเหล้าขาวของเราเนี่ยค่ะได้นะคะ หรือบางท่านนะคะจะไม่ใช้สุราก็อาจจะใช้น้ำผึ้งได้นะคะ น้ำผึ้งที่ใช้แนะนำเป็นน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่าเบญจพรรณหรือน้ำผึ้งอะไรก็ได้นะคะ แต่มีพี่หมอแผนไทยนะคะ หลายท่านบอกเหมือนกันนะคะ บอกบาสว่า จะไม่ให้ใช้น้ำผึ้งที่มาจากดอกลำไยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ตัวดอกลำไยอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนมันจะมี สารเคมีบางตัวที่เร่งดอกลำไยให้มันโตแบบนี้นะคะ ก็ ฟังหูไว้หูเนาะ แต่เป็นว่าพี่หมอแผนไทยบอกว่าให้ใช้น้ำผึ้งอะไรก็ได้ แต่ไม่เอาน้ำผึ้งดอกลำไยนะคะ ก็ใส่ลงไปให้ท่วมนะคะ ไม่ต้องเต็มขวดเนาะ ก็ประมาณแค่ท่วมมะขามป้อม ค่ะ สวัสดีค่ะ